เคยสงสัยกันไหมครับว่าจริง ๆ แล้วข้างในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะลองเดินทางเข้าไปสำรวจโลกที่มองไม่เห็น ซึ่งอยู่ภายในสายไฟ เพื่อทำความเข้าใจพลังของไฟฟ้ากระแสตรงกันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามที่เหมือนจะง่าย ๆ เลยนะ แต่ก็น่าคิดมากๆครับ คือทำไมแค่เรากดสวิตช์ปุ๊บ แสงสว่างก็มาปั๊บ แทบจะทันทีเลย มันดูเหมือนเวทมนต์เลยใช่ไหมล่ะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือหลักการทางฟิสิกส์ล้วนๆเลย ภาพวงจรง่าย ๆ แบบนี้เราเห็นกันจนชินตาในชีวิตประจำวันเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังความธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันซ่อนความจริงที่โอ้โห น่าทึ่งมากเกี่ยวกับความเร็วของไฟฟ้าเอาไว้ ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่เรากำลังจะมาไขปริศนากัน เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มไขปริศนาสวิตช์ไฟนี้กันเลยดีกว่า มาดูกันว่าความลับของความเร็วไฟฟ้าที่มันดูเหมือนเกิดขึ้นในพริบตาเนี่ย แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ คือการจะหาคำตอบได้เนี่ย เราจะมองจากโลกปกติของเราไม่ได้ครับ เราต้องเหมือนกับย่อส่วนตัวเองลงไปเลย แล้วก็เดินทางเข้าไปสำรวจถึงข้างในสายทองแดงเส้นเล็ก ๆ เนี่ยนะครับ โอเคครับ ซูมเข้ามาแล้วนะ ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าข้างในตัวนำไฟฟ้าเนี่ยก่อนที่จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน มันเป็นยังไง บอกได้เลยว่ามันคือโลกที่วุ่นวายสุดๆ เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะ เราต้องมารู้จักพระเอกของเรื่องกันก่อน นั่นก็คือ ตัวนำครับ แล้วก็ตัวละครหลักของเราก็คืออิเล็กตรอนอิสระ พวกนี้แหละมันก็คืออนุภาคเล็กๆ ที่ลอยไปลอยมาอย่างอิสระ ไม่ได้เกาะติดกับอะตอมไหนเป็นพิเศษ นึกภาพว่ามันอยู่กันเต็มไปหมดในสายไฟทองแดงเลยครับ และนี่คือสภาพก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มขึ้นครับ เห็นไหมครับว่าอิเล็กตรอนอิสระพวกนี้มันเคลื่อนที่กันแบบสเปะสปะมาก ชนกันไปชนกันมาไม่มีทิศทางอะไรเลย คือเป็นความโกลาหลที่ยังไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรทั้งนั้น ทีนี้ได้เวลาของตัวจุดประกายแล้วครับ ตัวที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง นั่นก็คือแหล่งพลังงานนั่นเอง เรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราเอาความเป็นระเบียบเข้ามาจัดการกับความโกลาหลนี้ มีจุดหนึ่งที่สำคัญมากที่ต้องเข้าใจนะครับ คือแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ได้สร้างอิเล็กตรอนขึ้นมาใหม่นะ มันไม่ได้เป็นถังเก็บอิเล็กตรอน แต่หน้าที่ของมันเหมือนเป็นปั๊มครับ ที่สร้างแรงที่มองไม่เห็นขึ้นมา แรงนี้แหละที่เราเรียกว่าสนามไฟฟ้า โอ้โห ภาพนี้คือชัดเจนมากเลยครับ ดูทางซ้ายนะ นั่นคือความโกลาหลที่เราเห็นตอนแรกใช่ไหมครับ แต่พอดูทางขวา พอมีสนามไฟฟ้าเข้ามาปุ๊บ อิเล็กตรอนทั้งหมดเนี่ยถูกผลักให้เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันพร้อมกันหมดเลย การเคลื่อนที่ที่เป็นระเบียบแบบนี้แหละครับ ที่เราเรียกว่ากระแสไฟฟ้า ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ ลองนึกภาพแบบนี้ครับ สนามไฟฟ้าเนี่ยมันเหมือนเสียงตะโกนสั่ง เดินหน้า ที่ทุกคนในแถวได้ยินพร้อม ๆ กันเลย ส่วนอิเล็กตรอนก็คือคนในแถวนั่นแหละครับ ที่พอได้ยินคำสั่งปุ๊บก็เริ่มขยับตัว เห็นไหมครับ สัญญาณน่ะไปถึงทันที แต่คนเนี่ยขยับตามมาทีหลัง เอาละครับ มาถึงคำถามสำคัญที่ฟังแล้วอาจจะต้องทึ่งกันเลย คือในเมื่อสัญญาณมันไปเร็วขนาดนั้น แล้วตัวอิเล็กตรอนเองจริงๆล่ะ มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้เร็วแค่ไหนกัน และนี่คือคำตอบที่บอกเลยว่า น่าทึ่งมาก ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรต่อชั่วโมงครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ความเร็วที่อิเล็กตรอนแต่ละตัวมันขยับไปข้างหน้าจริง ๆ เนี่ย มันช้า ช้ากว่าหอยทากเดินซะอีก นี่แหละครับคือโมเมนต์อ๋อที่ไขปริศนาสวิตช์ไฟของเราได้เลย งั้นสรุปให้ชัดๆอีกทีนะครับ ที่หลอดไฟมันสว่างพรึบขึ้นมาทันทีเนี่ย มันไม่ใช่เพราะอิเล็กตรอนตัวเดียววิ่งจากสวิตช์ไปถึงหลอดไฟนะ ไม่ใช่เลย แต่เป็นเพราะสนามไฟฟ้าที่มันเดินทางด้วยความเร็วเกือบเท่าแสง มันไปผลักอิเล็กตรอนที่รออยู่แล้วตรงไส้หลอดไฟให้เคลื่อนที่พร้อม ๆ กันทันทีเลย พอเราเข้าใจเรื่องการไหลของอิเล็กตรอนแล้ว ทีนี้เรามาดูกฎพื้นฐาน สาม ข้อที่ควบคุมการไหลนี้กันดีกว่าครับ นั่นก็คือกระแสไฟฟ้า ความต่างศักย์แล้วก็ความต้านทาน ให้ให้เข้าใจง่ายขึ้นนะ ลองนึกถึงระบบปั๊มน้ำ ความต่างศักย์เนี่ยก็เหมือนแรงดันที่ปั๊มสร้างขึ้นมา ส่วนกระแสก็คือปริมาณน้ำที่ไหลผ่านท่อในแต่ละวินาที และความต้านทานก็เหมือนกับท่อช่วงที่มันตีบแคบลงทำให้น้ำไหลยากขึ้น โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากๆเลยครับ ตารางนี้ก็สรุปเป็นทางการให้เห็นภาพรวมครับ ความต่างศักย์หรือ V คือแรงผลัก มีหน่วยเป็นโวลต์ กระแสไฟฟ้าหรือ I คืออัตราการไหล มีหน่วยเป็นแอมแปร์ และความต้านทานหรือ R คือตัวที่ต้านการไหล มีหน่วยเป็นโอห์ม ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้แหละครับที่ทำงานผสานกันในทุกวงจรไฟฟ้าเลย มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับความต้านทานครับ คือความต้านทานเนี่ยมันไม่ใช่ข้อเสียนะ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเสมอไป กลับกันเลยมันคือหัวใจสำคัญของการทำงานเลยครับ เพราะมันคือกระบวนการที่พลังงานไฟฟ้าถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานรูปแบบอื่นที่เราอยากได้ อย่างเช่น แสงสว่างจากหลอดไฟ หรือความร้อนจากเครื่องปิ้งขนมปังไงครับ เอาละครับ เราดำดิ่งมาในโลกเล็ก ๆ กันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เรามาซูมเอากลับออกมาดูกันบ้างดีกว่าว่า หลักการพื้นฐานที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันขับเคลื่อนโลกเทคโนโลยีของเราได้ยังไง ทุกอย่างมันเริ่มจากระดับที่เล็กที่สุดเลยครับ บนแผงวงจรของอุปกรณ์ทุกชิ้นที่เราใช้เนี่ย มันจะมีส่วนประกอบที่เรียกว่าตัวต้านทานอยู่ ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือควบคุมการไหลของกระแสไฟ ตามหลักการที่เราเพิ่งเรียนรู้กันไปเป๊ะๆเลย พอขยับสเกลขึ้นมาอีกนิด เราก็จะเห็นหลักการเดียวกันนี้ในแหล่งพลังงานรอบๆ ตัวเราเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ในโทรศัพท์มือถือ หรือแผงโซลาร์เซลล์ที่เปลี่ยนแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นแรงดันไฟฟ้า และในที่สุด หลักการเดียวกันเป๊ะๆนี่แหละครับ ก็ถูกขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้นไปอีก เพื่อขับเคลื่อนอนาคตของเรา อย่างในภาพนี้ สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานกระแสตรงมาเติมพลังให้กับยานพาหนะของโลกยุคใหม่ ก่อนจะจากกันไปเรามาสรุปประเด็นสำคัญที่ต้องจำกันอีกสักครั้งนะครับ หนึ่ง. หลอดไฟสว่างทันทีเพราะสนามไฟฟ้าที่เดินทางเร็วเกือบเท่าแสงไม่ใช่ตัวอิเล็กตรอนนะ สอง. ตัวอิเล็กตรอนเองเนี่ยเคลื่อนที่ช้ามาก ช้าอย่างไม่น่าเชื่อ สาม ความสัมพันธ์แบบผลักไหลเปลี่ยนของความต่างศักย์กระแสและความต้านทาน คือหัวใจของทุกสิ่ง และสุดท้ายกฎง่ายๆ เหล่านี้แหละครับ ที่เป็นพื้นฐานของอุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสตรงทั้งหมดเลย มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับว่าการเคลื่อนที่ที่ช้าแสนช้าของอนุภาคเล็ก ๆ เหล่านี้เนี่ย พอพวกมันประสานงานกัน มันกลับสร้างพลังที่ขับเคลื่อนโลกทั้งใบของเราได้ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันก็คือ แล้วก้าวต่อไปล่ะ พลังอันน่าทึ่งนี้จะถูกนำไปใช้ขับเคลื่อนอะไร